เออทำไมฉันไม่ทำอย่างนี้วะ ปาสแกนไว้ในสโมก
มีมีโซว่าอยู่เอ
ไป ไฟบีน่าจะเคลียร์เขาเก็บระเบิดแบบ
โอเคอยู่กับกู ลองสโมกบิมปิกกี้
ไม่เช็คด้วยกูไม่เช็คด้วยไม่เช็คด้วย
อี นี่พลอยจะสโมก
One enemy remaining.
อยู่กลาง
อยู่ดับเบิลดรอ
ที่เดิมอ่ะพี่ช้างไอเฟดอะ
ไม่ไม่ไม่อยู่หลังอันนี้ละ
ช้างเก็บห้าดิ
อย่า
ช้างเก็บห้าดิไม่ให้
ขอขอขอ
ไม่
โอ้ยังอยู่ในนั้น
ไปเลยเพื่อนสู้ๆ ไปเลย
ไปไม่มีไปเลย
ไปเลย
<laughs> หนีไปไหนอ่ะ
ตายไหม
ไป
เมาช้าไป
ติดโต๊ะด้วยหันไม่ได้แล้ว
ปิงให้หน่อยดิ อ๋อ
แม่งพีไฟอย่างแม่นเลย
มันวิ่งใส่สองตัวมั้ง
อ๋อ
จบเลย
สวยสวย
One enemy remaining.
โอ้ย
ยิงอัดไข่มันอยู่พักนึงให้
หลบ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 
เฮ้ยทัน
ไอ้
ไปเลย
ทันทัน
พลอยมีอันตีอะเนี่ยเออเออสวย
หลบไปเลยมีอันตีหลบ
ไม่ต้อง
อะ
เออดีแล้วเลยกู้
สวย
ไม่
ไม่ทัน
นั่นแหละเดี๋ยว
ต้องก็ได้ มันไม่กู้มันเก็บเรา
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ได้ดูฮอเนาะ
มันมันไม่ติดแท็บหรอวะ
เข้ามาแล้วด้วย ไม่ทันไม่ทันมันลอยมันทะลุบินขึ้นมา
โอ้ชีไม่สโมกไม่ทันเลยอะ
Spike planted.
มกเจ็ตแม่งเร็วเกิน
มันบอกจริงจังจะเอามีดไปแทงเขาว่าแต่ฟัก
อืมพอจะสโมกไงเดี๋ยววะ
ไม่ใช่ไม่ได้มีไปแทง
ขอไม่ได้อะปืนพกอะ
โดนมันเห็นพลอยนะ ตีไม่โดนตีโดนไม่ตาย
โดนเห็นไม้ด้วย
โอ้
หลังกล่องขาว
เช็ค
โอ้ย
โอ้สองตัวนะข้างในอีกตัวนะ
ตรงนี้มีคนเจ็ด
One enemy remaining.
ว่า
หลังกำแพง
เจ็ดวนๆอยู่แถวนั้น
ไอ้กำแพงยาวๆอ่ะ
เจ็ดวนอยู่ไหน
เอ้าเอ้า
อ๋อ
ก็บอกอยู่ว่าเจ็ดวนอยู่เนี่ย
เอ้ยเอ้า โอ้ยเจ็ดมึงไอ้เหี้ย
ใกล้หรือไกล
อยู่ตรงตรงสลิงพี่เลยอะตรงตรงเม็ดพี่อะ เส้นเส้นเส้นของพี่
ฉันวางไว้ด้วย
มีตัวนะ
ใช่ใช่พี่วางตรงนี้
อีกตัว
One enemy remaining.
เอาเจตายแล้วพี่
เพราะมันมาแล้วมันก็ไปแล้ว
ตัว
เฮ้ย
ใครเอ็ดอ่ะ
ช้างทำอะไรวะ
เฮ้ย
ช้างทำอะไร
อะ
เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งเราก็แพงอยู่ไปเอาดิชิปเอาดิชิปเอาดิ
โอเค โอเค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 
ไอ้เหี้ยออกมาทำเหี้ย แขนโผล่ เฮ้ยทุกคนทำอะไรครับเฮ้ย มึงจะเสียงดังทำไมเฮ้ย
ปิดมิดด้วยอย่างนั้นแน่
ฉันย่องมา เพื่อนกูสโมกไวมาก
พี่ทำตลก
เย็ดแม่ตอนแรกถือมีดอยู่ไม่ใช่เหรอ
มาไอ้นี่เนื้อแข็งดิ
ไม่
ไอ้เหี้ยแท็กตามตัวเลยสัตว์
มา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 
ยูฮอแล้วก็บิม
ไอ้ควายโอ้โหเต็มเลย แล้วไม่ดูเฮไปกู
นั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งดูคลิปไอ้เหี้ยเนี่ยตลกสัตว์เลย
เอ้า
Last player standing.
ติดไม่ถึงตรงนี้เหรอ
One enemy remaining.
ขวาขวาขวาด้านใน ตรงนั้นอะเออ
มีเขา
วู้
อืม
ไอ้เหี้ยเช็คไม่สุดเหรอวะ
เงยหน้ามาทีเพื่อกูเล่นไปห้าตัว มัน rotate อะเอเค
ดีก็เคลียร์
ที่ที่มาเลย
โอ้
อยู่เชือกเหรอ
เค
drop ตัวอ๋อ drop เพื่อน
หัดนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใคร peek เลย
One enemy remaining.
ลบลบ มันกำลังใช้ตัวปลอมมันกำลังใช้ตัวปลอม
เขาแยกตัวจริงกับตัวปลอมไม่ออก
มันใช้ตัวปลอมแล้วมันใช้ตัวปลอมแล้ว
โอเค
มันตาไหน
แล้วยิงทำไมอ้าว
ใครยิงอ่ะ เขาไม่ได้ยิงนะ โอ้ยยิงไม่โดนอ่ะ
สปอร์มันป่วนดีเฮ้ย
ก็รู้ทั้งรู้ว่าเป็นตัวปลอม
นี่หมดเลยอะโยก
เจ็ตมันยิงพี่
Don't resist.
ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วเอากำแพงออกเอากำแพงออก
พี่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 เจาะกำแพงไว้ทำไม
เอากำแพงออก่
พี พี่ทำทำไมหรอ
สี่ร้อย
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
โคตรโง่
โอ้ย
นอกจากจะยิงไม่ได้แล้ว
โคตร โง่เลย
One enemy remaining.
กูได้แล้วดิ
ไม่บอก
ยังเจาะกำแพงไปด้วย
ไม่บอก
เอ้ยนัดเดียวนัดเดียววันบุลเลตดิม
ไม่บอก อ่ะ
แนวแนวแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มน้ำแข็งให้เพิ่มน้ำแข็งให้อะไร
เดี๋ยวอันนี้เล่นแรงหรือเล่นอันเลนเนี่ย
เว้ยเอ้ยพวกมึงทำอะไรกันเฮ้ย
จริงจังหน่อยเฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ่ะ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 
จังหน่อยเฮ้ย จังหน่อยจริงจังหน่อย วิ่งเข้าไปดิ
มึงเห็นวอลไหม
ไปดิโดนลีดาไปดิ
กูมีอันติกูมีอันติกูมีอันติ
มึงเห็นวอล มึงเห็นวอลคอนเนโต้ไหม สวยมากพ่อเหรอ เฮ้ยหลังกล่องหลังกล่อง ตายซะ
อย่าออกอย่าออกขอร้อง
เจาะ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 
พี่พี่มัน
เลือดนักสู้กูไม่ได้มีไว้ขาแกง เลือดนักซิ่งพอกูก็มีแต่มีแต่ทุ้งข้าวแกง
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
One enemy remaining.
เลือดนักซิ่งแม่มึงไม่มีมิ
<laughs>
เสียตายดิตายเสียตาย
เฮ้ยพลอยวิ่งเร็วขึ้นไปอ่ะเนี่ย
อะไรอุ้ย
อุ้ยหลังมาพลอยฟุก
เอ้า
Player standing. Spike down B.
What the fuck What the fuck ยิงอะไรของมึงเบม
ยังจะเชื่อเขาอีกเหรอ
ทำอะไร
Last player standing. Flawless.
ยิงอะไรเจ๊บ
Last round in the half.
เจ็บเหี้ยอะไรเลยนะ
เอาเลยนะ
ของกูทั้งหมด กูได้
Spike down A. One enemy remaining.
โดนแฟนกูก็ไม่หวั่น
กูกูพยายามละพยายามหยุดทุกอย่าง แม่งเบรกแม่งไม่ได้จริง
พี่ฟุกขอปืนมา
ๆนี่นะสั้นนั่นนะสิ
Spike planted. One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเวอร์มาก
เฮ้ย เฮ้ย
เชื่ออะไรวะ
อะไรวะน่ะก็เป็นซะอย่างนี้
พี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อย่างเวอร์เลย
ไม่ตายด้วยเฮ้ย
To work.
เมื่อกี้กูสเปรย์ชุดเดียวสามหัว
เหี้ยมาก
Match point.
อะไรวะ
ขึ้นแบบทุ่งทุ่งทุ่ง What the fuck
เล่นออฟเลยเหรอ
มันก็เป็นซะอย่างนี้เพื่อนกูท้อแล้วเนี่ย ไปฟุกไปเดี๋ยวกูพาไปคิวเดี๋ยวกูล่อให้มึงเองโอเคปะ
ไม่ มึงชอบเบ็ดกู
ไม่ต้องมาจับ
อย่าประทัส
Spike down B. One enemy remaining.
อุตส่าห์ไปช่วยแม่งแม่งไม่ช่วยยิงพวกกู
Spike planted.
เก่งมากพี่ พี่พลอยมีฮิว
One enemy remaining.
เอ้าเอาเหรอไอเสียงลูกโม่นี่ของของฝั่งบ้านเราเหรอ
อ้าว พี่
เออมันอยู่บ้านเรา มันอยู่บ้านเรา
พี่เออ
โดนยิงมาสองนัดกูนึกว่า
เอแน่เลย
เอเงียบอยู่
บีไม่มีเสียงเลย
เออ
พี่ช้างตึงแล้วเหรอพี่ช้างลืมเปิดไมค์ปะ
ไม่ลืมพี่พี่ตึงอะพี่ต้องตั้งใจเล่นอะ
ใช่เอ
พี่มันก็แค่อันเลดอะพี่ไม่ต้อง
ไม่ได้พี่ต้องตั้งใจทุกแมตช์
โอ้โห
ไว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 เปอร์ขึ้นกลางบ้านเรานะไวเปอร์ขึ้นกลางบ้านเรา
หอปะใช่ไหม ระวัง หอ
Spike down A.
ใช่ใช่ใช่อยู่หออยู่หอไวเปอร์อยู่หอ
ไอคือกา
One enemy remaining.
อยู่หอ
โอโคนี
อย่า
อันยองนามาซิมิดาอะไรก็ไม่รู้ พี่ให้
ขอเก็บห้าขอเก็บอ๋อ
พี่พี่ตรงวินโดว์มี
อืม
มีแชมเบอร์ที่ชอบส่องออฟ
ซึ่ง ช้างเปิดตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้ว เอ้ยเอ้ยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
อุ้ยตกใจ
แชมเบอร์
อุ้ย
ไป อีกไว้
เก่งมาก
ก็บอกแล้ว คน
Spike down mid.
ไอคือกา
โอ้
พี่เพกำลังไปแป๊บนึง
Enemy remaining.
อ่ะ โอ้ย shut the fuck up
เอ้ยไม่โดนหัวไอ้เหี้ย
ลองไปกันไป
พี่เพกำลังจะตาย
ทนไว้ก่อนทนไว้ก่อน
พี่ช้าง
อืม
เอเมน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 
ช้างเกือบตาย
โอชิ
เพื่อนอะไร ยังอยู่กันอีกเหรอ
One enemy remaining.
ช้างรอดได้ไงวะ
Spike planted.
แรงอะไรวะเนี่ยพวกเนี้ย
ระวัง tower นะ โยรู้อยู่ tower
โอ้โห
สวยช้าง
มีคนนึง
สวย
ฝั่งนู้นเล่นไม่ดีเลยอะแบบ
เข้ามาทำอะไรที่นี่วะ
Last player standing.
มีอยู่สี่อันด้วยกันในด่านเนี่ย
ลุย
กูลืมเตือนเป็น
โดนงับโดนงับ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตัวปลอมไอ้ตัวจริงยืนยิงมันอยู่ไอ้เหี้ยมันยิงตัวปลอมไอ้ตายเถอะโยโร่
มันมันโดนแฟดมันโดนแฟดมันโดนแฟด
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ไปไปไป
ฉัน
วางละวางละ
มันวางแล้วมันวางแล้วมันวางแล้วมันวาง
แล้ว ไปไปมา
Spike planted.
โอเคตายห่ากันหมด
ไปหาไปหาไปหา
โอ้ยโอ้ย สวยมากพี่ โอ้ย
One enemy remaining.
ปกติมัน
อืม
ดูดิดูฝั่งมันเล่นดิตาก็ไม่ยิงอะไรก็ไม่ยิง
No need to suffer.